ถ่ายวะดิใครก็ได้ถ่ายวะดิ
เออ อาถ่ายอยู่เนี่ย
โอเคถ่ายไปละ
ถ่ายแล้ว
มากดกด
สวัสดีทุกผู้ชมครับคุณอยู่ผมฟอร์เซ่กับเกม Dead by Daylight โอ้โห
เฮ้ยมึงอย่าลืมซับแนวกูด้วย
เอออยู่แล้วแล้วเดี๋ยวเดี๋ยว
อย่าอย่าลืมซับเนอร์กูด้วย
เดี๋ยวมาเครดิตกันให้หมดเดี๋ยวเครดิตให้หมดนี่แหละ เราจะมาเป็นเด็กส่งพิซซ่ากันนะไอ้เหี้ยแล้วไม่อยู่ท่าเดียวกันด้วย
ขบวนการเรนเจอร์เหี้ย
พี่พี่เบคเขากากเกณฑ์เลเซอร์เราจะกากเกณฑ์อะไรดี
กากเกณฑ์กากเกณฑ์เสื้อแดงเฮ้ย
เออก็
ไม่ไม่ไม่เว้ยจากจากกักเกียนใช้ซีมา
นี่ฮะ เวอร์ชันโอเค
กากเกณฑ์ใช้สีมา
ประจำห้องเลยเว้ย
เอามึงว่าแล้วกันโป้
ฮะ
เอามึงว่าแล้วกันได้หมดถ้าสดชื่นต้องต้อง
ได้หมดถ้าสดชื่นนะจ๊ะ
อ่าโอเคกักเกียนใช้ซีมา
โอ้ยโคตรเท่เหี้ย
โอเค
เออนี่
มาแล้วว่ะมาแล้วว่ะ
มาเลยเว้ย
มาดิผีน้อย
ใจใจครับ
ใจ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 
ผีน้อยมึงโดนกูแน่
ไอ้เหี้ยไม่ทำท่าเดียวกัน
มาโป้กูจะไปกูจะไปเป็น
กันเล็บไอ้เหี้ย
กันเล็บเดียวกันไอ้เหี้ย
กันเล็บกันเล็บ
ผีงงดีสัตว์
กันเล็บ
ผีไม่จะเออได้บอกไอ้เหี้ยเจอคอมที่ถ่ายบรรลัยแน่นอนเจอพวกเชี่ยดิ
อยากของคอมมิวนิสต์ไอ้เหี้ย
ไอ้สัตว์กูหาตู้ก่อนเลย
คอมมิวนิสต์
regroup เร็ว
พี่เราจะเดินไปด้วยกันนะพี่เราเดินพร้อมกันแล้วถ้าเจอผี
เออเดินไปด้วยกัน
วานาบีรี
เราจะเดินกันหน้า
เออเดี๋ยว
ด่วน
มัน
ถ้าสมมติว่าผี
ผีงงเลยสัตว์
ถ้าสมมติว่าผีมันแค้นใครแล้วมันเลือกเมื่อไม่ถูกจะเอาใครอ่ะ
แล้วต้องเอาคนมาบังกันเรื่อยๆเลยพี่แบบบัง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 กัน
คุณลืมเลย
เออ
เออ
คนไหนโดนแขวนไปช่วยแม่งทุกคนเลยสัตว์
regroup regroup regroup
Regroup regroup
ลิกุบลิกุบ
ไอ้เหี้ย
คิดถึง regroup เว้ย อันนั้น
อ้าว
นั่นอาร์ตมาจากไหนอ๋ออาร์ตมาจากเมียกูเอ้ย
เอ้ย
เออฮะ
ไอ้โป๊ะ
พี่เมียพี่สวยอะ
ฮะ
สวยวะ
รู้อ่ะสาวคอสอ่ะสาวคอสเพย์อ่ะ
สวยไหม และและอายุเท่าไหร่
อ๋อสาวคอสเพลย์ตึงสวย
ฮะสิบหก
อายุ สิบหกใช่ไหม
สิบหก
สิบหก
สองเฟสเที่ย
เออกิน
เฮ้ยเฮ้ยเอาเอ้ย
อายุสิบหก
มาส่องด้วย
ห่าง
เกมมาแล้ว
ห่างกันแค่หนึ่งปีเออไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้อยู่ได้อยู่
แม่จะบอกว่าพัดพัดกันเย็ดเนี่ยนะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเผ็ดกันยัดเออ
ไอ้นั่นน่ะ ไอ้ไอ้เหี้ยหมวกนั่นน่ะใครมึงไปไหนน่ะมึงใครวะ
เอา
เฮ้ยไอ้เนี่ยไอ้เหี้ย
น่ะ
มึงเหรอ
ไอ้
นี่ใคร
กูเองกูเนี่ย
มึงเหรอ
มึงใครเนี่ย
กูเอง
กูเองกูเอง
อ๋อนี่ปอนี่พี่
ไม่ใช่เหรอเฮ้ยปอเฮ้ย
พี่เองพี่เอง
อ้าวพี่
พี่
เพื่อน
ฟุกเหรอ
เองพี่เอง
ฮะ
ไอไอปอไหนวะปอไหนวะ
ใครวะ นี่ไอ้เหี้ยนี่ใครเนี่ย
มารวมมารวมตัวกันมารวมตัวกัน
พี่เองมังกร
รวมตัวรวมตัวรวมตัว
อยู่ไหนเนี่ยนั่งมานั่งมานั่งโทเทม
รวมแต่ได้ป่ะ
มามาตั้ง
ก่อนโทเทมโทเทมมาดิมาดิมาดิ
มาตั้ง
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
มาตั้งคอมมิวนิสต์กันเนี่ย
พรรคประชาคมคอมมิวนิสต์
regroup ด่วน
เฮ้ยมึงมาบ้านลูกเต๋าดิบ้านลูกเต๋าอะ
เออเดี๋ยวกูกำลังวิ่งหาอยู่
ตามตรงไหน
มี perk มอง
บ้านลูกเต๋ามันอยู่ที่ที่มันจะอยู่ด้านหน้าอะ
ไอ้เหี้ยแม่งกูโดนกูโดนแช่งว่ะ
ทำไมวะ
เฮ้ยเฮ้ย
เนี่ย
ก็ดูเนี่ย
เฮ้ย
ไม่มีนะ
เฮ้ย
อ๋อลืมไปมันจะขึ้นแค่ฝั่งตัวเอง
เสียงเหี้ยอะไรวะ
เฮ้ยแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงปอมานี่แป๊บนึงพี่เจอไอ้อันนี้ชโลมโทมเทมอะไรวะ
โทเทม
ชโลมทมเทม
อ๋อฉลามโทเทม
ฉลามฉลามโทเทม
เอ้
ตรง
กูก็
ยไอ
บ้านลูกเต๋านะตรงบ้านลูกเต๋าไม่มีด้านล่างนะที่แบบเป็นบ้านลูกเต๋าชั้นเดียวอ่ะไม่
งงอยู่อะไรวะ ฉลามโทเทม
เฮ้ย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 
ไม่มี
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ยเหี้ย
อ่ามันไปต่อ
เฮ้ย
อะไรอ่ะโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไม่ก่อน รอแล้วปอเพน
เฮ้ย
อยู่ไหน
ไอ้เหี้ยเฮ้ย
ไปอยู่
เฮ้ย
มานี่ดิ
ไหนกันกำลัง regroup regroup
regroup regroup
เจอแล้วเจอแล้วแบบนี้แบบนี้
ช่วยด้วยช่วยด้วย
โอ้
เฮ้ยมึงพาใครมา
Regroup
มึงพาใครมา
สันเนี่ยไอ้แจ็คสัน
regroup regroup
มึงพาใครมาไอ้ไอ้
โอ้มันตีมั่วแล้วเว้ย
ไอ้เหี้ย regroup
ไม่ค่อยจะปั่น
โอ้ยเหี้ย
กูปั่นเครื่องเลยเครื่องแรก
เฮ้ยเวน
ไอ้เชี่ยมึงว่าพามันมาทำไม
ไม่รู้กูปั่นเครื่องอยู่
ไอ้ ไอ้
อยู่ไหนปฏิบัติเจ็บอ่ะ
ไอ้ อยู่อยู่ในบ้านบ้านลูกเต๋า
ไอ้ยี่รัก
แล้ว
ฮะ
กู
หนึ่งปั่นเครื่องอยู
เอ่้ยไอ้เหี้ยเอ้ยมึงจะไล่กู
เราต้องรอดไปด้วยกันด้วย
แน่นอนมันบีวิน
ไอ้
ใครมันค้นหาของในตู้ไว้ไว้เหี้ยกูมาแย่งกันโดแม่งแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้สัตว์แย่งกู
อ่ากูได้กูได้นี่ว่ะแผ่นแผนที่
ระวังมันเปิดอันตีด้วยไมเคิลน่ะ
ผม ถึงขั้นสามมีเฮแน่ครับ
ทำไมเขาเรียกว่าเป็นไมเคิลกูจะไม่มีเลยเนี่ย
โดนตบจึ๊ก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 
นี่นี่นี่มาเป็น Advanced Warfare
เยี่ยมไป
เฮ้ยมันอยู่นู้นมันมันมีคนวิ่งมาเว้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยมึงมึงรออยู่ตรงนั้นก่อนรอตรงนั้นก่อนเดี๋ยวกูไปหาเดี๋ยวกูไปหา
มีเปิร์กมองเพื่อนอยู่
เออ เออเจ๋งเป้งเจ๋งเป้ง
เฮ้ยเพื่อน
เฮ้ย
ตัวทับหน้าเลยว่ะ
เฮ้ยเจอแล้ว ฮิวฮิวมันฮิว
อ๋ออยู่ไหน
เฮ้ยอยู่นี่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 เฮ้ย
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดูดูเฮ้ยเฮ้ยยัง
ฆาตกรฆาตกรอยู่ข้างหลัง
เฮ้ยฆาตกรรมไม่เห็นกูจริงดิวะ
ไงเฮ้ย เราต้องปล่อยให้มันงงนี่ใครเนี่ย
เออผมผมเองเองกูเองกูเอง
อ๋อโอเค
มาช่วยฮิวหน่อย
ไม่มีฮิวหรือว่ามา
อยู่ไหน
เฮ้อ
มันอยู่ข้างหลัง
ตั้งซีซีต้องนอน
ตั้งสีมันต้องถอน
มารวมมารวมมารวมเร็วมารวมมารวมมารวม
ตั้งสีมันต้องถอน ตั้งสีมันต้องถอน
มารวมเดี๋ยวนะ
อุ้ยเฮียรีกรุ๊ป
มาฟังฟัง
ลีลีกุลีกุเอ้ย
รีกรุ๊ปที่ไหนที่ไหน ไปไหน
เฮ้ยกองกองกอง
เฝ้าเพื่อนเฝ้าเพื่อน
เออมารวมไว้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 
เฝ้าอยู่เฝ้าอยู่
เฝ้าไว้เฝ้าไว้
ข้างข้างบนเขาถ่ายดูต่อแถวไอ้สัส
ต่อแถวไม่เป็นบอยแบนด์เลยเว้ย
เหี้ยวะเฮ้ยกล่องซ่อม
ไอ้นี่ไอ้นี่เอ๊
นี่นี่แผนที่
ออกทีละคนออกทีละคน
เฮ้ยเฮ้ยอ้ายมันมาแล้ว
แล้วแล้ว
เฮ้ย
ติดแล้วแล้ว
ไอ้เหี้ย
โอ้
โอ้ยโอ้ยช่วยด้วย
โอ้ โอ้ โอ้
เพื่อน
ช่วยด้วย
เพื่อน
กูโดน กูโดน
เฮ้ยช่วยด้วย
อยู่ไหนอยู่ไหนกลับมากลับมา
กูอยู่ห้องใต้ดิน
กูเจอพี่ฟิตแล้ว
มาลงกล่องพี่
อยู่ข้างหลังอ่ะ
ไม่รู้อยู่ไหน
อยู่ไหนอยู่ไหนไอ้คนที่โดนตีอ่ะ
เฮ้ย กูอยู่ห้องใต้ดิน
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูแทงให้
เออวิ่งแล้วกูวิ่งแล้วปล่อยกูดิ
ว้าย ดูบอลนี่แล้วนะตอนนี้ เฮ
เฮ้ย้
ย
มึงรวมกลุ่มแล้วก็แบบไปเดินไล่
โอ้โหเป๋คู่เลยเป๋คู่
รู้เลย
ไล่ชี้หน้ามันดิ
เลย
ไปช่วยเพื่อนกัน
เป๋คู่เลย ชิบหายละ
พี่พี่
กลับกลับกลับ
เฮ้ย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 เออ
ชิบหาย เฮ้ยมึงอย่าดิไม่เอา
ไม่ ฮิวมันฮิวมันฮิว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 กูฮิวด้วยสัตว์
กูหิวอยู่
เฮ้ยข้างหลังข้างหลังข้างหลังคุยเอ้ย
โอ้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยกูเป๋ด้วยเลยโอ้ยโอ้
คุย คุยคุย โอ้ย
ย
โอ้ย เฮ้ยกด recover กด recover กด recover
โอ้ไม่กูเน็ตมาแล้วไม่กูเน็ตกูไปอยู่รีกูแป๊บ
กด recover
กูนี่รีกูแป๊บแป๊บนึงโอ้มันรักไปแล้ว
ลาก่อน
ออกมาจากตู้ใครอยู่ข้าง
โอ้ my
เพื่อน
ล่าง
เฮ้ยมาช่วยกันก่อน
god เอดีเอดีเอดี
กดอยู่กดอยู่กด regroup ไอ้กด recover อยู่
อย่าดิ้นพี่อย่าดิ้นอย่าดิ้นเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ลอยให้มันมามาเอาพี่มาแขวนอยู่ด้านล่างพี่เดี๋ยวผมช่วยเดี๋ยวรอแขวน
เร็ว
คนก่อน
regroup อยู่ไม่ใช่ regroup แบบนั้นดิเขาเรียกว่าอะไรอะ
เฮลเอ้ย
เอาดออยู
อาด่อ
กูเห็นได้แล้ววิ่ง
เฮ้ยเร็วไปช่วยไปช่วยไปช่วย
วิ่ง
วิ่งไม่
เร็ว
วิ่งมาดิวิ่งมา
ได้
ไป
ดิ
กูติดสโล
ด้วย ไปช่วย
ไปช่วยแล้ว
เข้ามาเฮ้ยจะลงไปดิของนี่
จะลงไป
ไปเร็ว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 ออกไปออกไปนี่ออกไปมันมาแล้วมันมาแล้ว
โอ้โห
วิ่งออกอยู่
ผีอยู่ไหนกันวะเนี่ยกูแอบอยู่ในกูแอบอยู่ในตู้เนี่ยตอนเนี้ย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
กูแอบอยู่ในตู้เนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยพี่แกอยู่ไหนเนี่ยไอสัตว์อยู่ข้างล่างกันหมดเลยเฮีย
หลบตู้แล้ว
ลงไปไม่ชวนกูเลยไอสัตว์
ไม่รู้หลบตู้แล้ว
กูวิ่งแล้วกูวิ่งแล้ว
กูหลบตู้แล้ว
เฮ้ย
ไอ้มีกูอยู่
ออกมาออกมาเดี๋ยวคิวให้
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แม่งลั่นเลย
เฮ้ยเฮ้ยอย่างนี้ก็มี
ฮิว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 
ชิบหาย
โอ้โห stun stun เราวิ่ง stun เราวิ่ง
เออ
อุ้ยเวน
แผลฉีกเลย
เร็ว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 เดี๋ยวมันลงมาตายหาหมูนั่นเนี่ย
เฮ้ยสัตว์
กูกูหมั่นไส้
เฮ้ยแผง ผีปิ้นหมดเลยสัตว์
Thank you มีคนไปช่วยเร็ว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 ตัว
เฮ้ยเฮ้ยอยู่ไหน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 กลับมากลับมาที่บ้านเดิม
แทงแทงแทง
เหี้ยแล้วไง
อย่าอย่าปีนเสียงดังด้วยเดี๋ยวผีได้ยิน
เฮ้ยพวกเราต้องโหดเดี๋ยวว่าต้องแบบกลัวผีแล้วต้องเดินไปชี้หน้ามันเดี๋ยวกูเล็กหนึ่งตรงรถแพด
พ่อ พ่อมึงสิ
มันแพดอะ
มันจะฆ่าพวกเรา
เออมันควรเป็นคนทำนะเว้ยผีแม่งกลัว
ไปปั่นเครื่องกันดีกว่าเดี๋ยวแม่งไม่ได้ออกอีก
ไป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 
ตายห่าอยู่ในดงตีนเนี่ย
ปั่นเครื่องปั่นเครื่องเครื่องมีไหนบ้าง
เออเพื่อน
หวัดดีอีกาพ่อมึงไงบ้าง
หนีไปไกลบ้านก่อนไปอยู่ห่างบ้านด้วย
โอเค โอเคเข้าเครื่อง
เรา
สัตว์ผีเห็นผีผีผี
นี้เลย
หัวขาวเลยสัตว์
ผีหัวขาว
ขาวหัว
เฮ้ย เฮ้ยวิ่งแล้ววิ่งแล้วกูวิ่งเลย
ไปแล้ว ไปแล้ว
วิ่ง
ไปไปไป
regroup regroup regroup
อยู่นี่อยู่นี่อยู่ในกรุ๊ปในกรุ๊ป
regroup เฮ้ย
โอ้ยเหี้ยแม่งผ่านกูไปไอ้เหี้ย
โอ้ยเหี้ยตรงนี้ มันเดินผ่านไปสัตว์ไม่เห็นไอ้เหี้ย
มันไม่เห็นกูอ่ะไม่ได้ไม่ได้ถอนเสาถอนเสาถอนเสา
นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้มาปั่นเครื่องนี้
เฮ้ยอย่าระเบิดอีกนะเว้ย
เออไม่ระเบิดหรอกปั่นเครื่องนี้ก่อนหน้าประตูเนี่ย
ไหนเอ่ย
ผีมันเดินผ่านไปโคตรโง่เหี้ย
ยิ่งกว่าควายอ่ะบอกให้ผีอ่ะ
ไอ้สัตว์ผีแม่งคอมแหลกด้วยไอ้สัตว์
มีสติมีสติมีสติ
ผีนะคอมแหลกมั้งเนี่ย
อุ้ยนั่นไง
เฮ้ยเฮ้ยกูวิ่งกู้วิ่งแล้วกู
โอ อะไรวะ
หลบหลบหลบ
วิ่งแล้ว
ถอนเสาเสร็จละ
หลบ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 แถวนี้ก่อนหลบแถวนี้ก่อนเดี๋ยวปั่นต่อ
ทำไมพี่มีอะไร
ไม่หลบเดี๋ยวมันจะได้โง่ๆแบบพวกเราแกล้งแกล้งว่าพวกเราหนีไปแต่ที่จริงอยู่อ่ะ
อ๋อฉลาดฉลาดฉลาด
ไอ้มันมาแล้วหัวขาวตรงนู้นตรงหินนั่นมาแล้วข้างหลังเลยเฮ้ยไอ้คนถอนเสาข้างหลังเฮ้ยข้างหลัง
ไม่รู้กูถอนเสาอยู่
ข้างหลังมึงไอ้
เฮ้ยไอ้เหี้ย
อย่าอย่าไอ้
มันยังไม่เห็นกูไอ้เหี้ยตอน
เอาเลย
มันเห็นแล้ว
แรก
ไม่เห็นกูเฮ้ยอย่าล่ออย่ามาอย่างนี้ดิอย่ามาอย่างนี้
มันมาแล้ว
กูปั่นต่อเฮียเครื่องคืออะไร
กูปาดต่อละ
เจนนี่มาทางกูนี่
ไอ้สัตว์
เอ้ยอย่าวิ่งมาทางนี้
เอาชิบหายละไอ้โป้โดนแดง
ไปช่วยเขาไปช่วยเขาไปช่วยเขา
อยู่ไหน
กู
อยู่
regroup
เฮ้ยขวาขวาตรงมาตรงมาตรง
ไหน
regroup
มาตรงเครื่องปั้นเนี่ย
ที่เดิม
พี่กุ๊บ
เครื่องปั่นก็ปั่นตอนแรก
Regroup regroup เร็ว
อันไหนกูจำไม่ได้
เร็วกูที
อันแน่
เฮ้ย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 วิ่งแล้ว
อะไรเฮ้ยตามกูไม่ทันเด้
ไอ้เหี้ยแม่งไม่อยู่เลยตอนนี้ลีกูหากูไม่เจอไอ้เหี้ย
เน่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 
มึงไอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอคน regroup มึงพาใครมาด้วยเนี่ย
ให้มันเห็น
เพื่อนรักกูมา
เพื่อนเพื่อนมึงอะไอ้เหี้ย
รัน
หักเหลี่ยมโหดไหมล่ะมึง
โอ้ ทำไม
โอ้โห
โอ้
แล้วกูแดงแป๊กขนาดนี้มันเห็นกูแน่นอนมันเห็นกูแน่นอนมันเล็งกูแล้วไอ้เหี้ยวิ่งกูแล้ว
มันหาไม่เจอไอ้ควายดูดิ มันหาไม่เจอ แล้วมันเดินอยู่แถวเครื่องเว้ยมันยังหาไม่เจอว่ะ
มันรู้ไงว่าเราต้องกลับมาเพราะเครื่องมันใกล้จะเสร็จแล้วอะ
พี่พี่ของของของพี่มาต้องเสาดิพี่ต้องเสาผมถอนเสร็จตอนแรกอะ
เฮ้ยมามามารวมตัวตรงเครื่องก่อน
ไปยังไปแล้วเนาะ
เฮ้ยมันออกไปแล้วมันออกไปแล้วมันออกไปแล้ว
ปัดต่อแบบ The Fat
อย่าเพิ่งปั่นอย่าเพิ่งปั่น
ปั่น มันอยู่ตรงเสานู่นน่ะ
เออทันอยู่ทันอยู่ทันอยู่
ชุบก่อนเร็วชุบชุบกูก่อน
ทุบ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 เพื่อน
ไหนวะ
เร็วดิ ดีๆนะเว้ยอย่าเอาหีแหกนะ
เปิดเหี้ยชิบหายเลย
ไอ้สัตว์เอ้ยวิ่งแล้ว
โอ้ย
ชุบก่อนชุบก่อน
ชุบไหน โอเคเดินเดินเดินกันเดินมา
เฮ้ยมันมามันมาเฮ้ยมันมา
มันมาว่ะ
มา
มันมา
มันมาแล
เดินไป้ดิ
วไอ้ไหนจะว่าหลุด
ไม่ไม่เห็นพวกเราอ่ะ
อ่ะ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 
หากูไม่เจอควายชี้หน้าชี้หน้าชี้หน้าผี
ไม่มีกูไม่อยู่
มาดิ
เฮ้ยมึงอย่าล่อมาดิ
เอาวิ่งแล้ว
เฮ้ยหลังหินหลังหินว่าหลังหิน อะไรอะอะไรอะนายอะไรอะ
อยู่ไม่ได้
เฮ้ยไปปั่นแบบเออ
งงงงงง
มึงทำอะไรกันเนี่ยกูปั่นไฟต่อแล้ว
เฮ้ยเขาขี้ไอ้
ปั่นไปเลยเดี๋ยวค่อย regroup ใหม่
ใจเลยว่ะ
เออเออขี้แตกไอ้เจ้า
วิ่งแล้วกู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 กูวิ่งแล้ว
ใครอยู่ไหนกันเนี่ยเอ้ยช่วยกูด้วยข้างหลัง
กู ไม่รู้แล้วกูวิ่งแล้ว เจอเครื่องปั่นไฟครับเฮ้ยใครอยู่ข้างหลังอะใครย่องอยู่อะ
นี่กูยืน ไอ้
จุกจุกไอสัตว์
ใครย่องอยู่หลังมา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 ขอจุกขอจุก
ช่วยกูด้วย มึงช่วยกูก่อน
จุกอยู่
เฮ้ยขอจุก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 
ชุบกูก่อนไอ้เหี้ย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็น
กูจุกแม่งอยู่
เร็ว
ใครเป็นแทงใครเป็นแทง
เร็วใครจุบ
เฮ้ยนั่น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 หัวขาวไกลหัว
ไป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  family family
ไอ้เหี้ยเพื่อน
ขาว
family
ไปช่วยแล้วไปช่วยเพื่อน
ไหน
เอ้ยเดี๋ยวอีกสองคนปั่นไฟสองคนปั่นไฟ
อะไรวะน่ะ ไอ้เหี้ยแม่งจุก แม่งจุกเล่าเครื่องเลยเหี้ย
ไอ้เหี้ย
เอาเวน
โอ้ย
คุย เอาแล้ว
ไม่รอดหรอก
มันเย็ดกูแล้วมันเย็ดกูแล้ว
ไปจุกละ
มันจะคำสาปแล้วไอ้เหี้ย
กดไงวะ
โอ้ยวิ่ง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยมันบุกมาหากูอีก
อย่าเพิ่งฮิวอย่าเพิ่งฮิวมันเวลสามแล้ว
ไอสัตว์ขังไหนไอ้รอคนด้วยเดี๋ยวกูฮิวให้ เดี๋ยวกู
จุ๊บเป็นไง
เฮ้ย
ชุบให้
สัตว์
เฮ้ย
จะฟื้น
จุ๊บ
เพื่อน
กูจุ๊บ
ช่วยกันหน่อยมันเล็งกูไอชิบะ
ไม่รู้กูวิ่งแล้ว
กู กูทุกอยู่เอ้ย
ไอ้เหี้ยเป๋คู่เลยหายอยู่ไหน
ไอ้เหี้ยโคตรสัตว์แม่งจุ๊บจุ๊บเป็นไงเหี้ย
เฮ้ยโอ้ โอ้ โดนจุ
skill การจุ๊บ
กูไม่จุบแล้ว
ไอ้เหี้ยโดนลากไปแดกแล้ว
อยู่ไหน
เฮ้ยช่วยหน่อย
เดี๋ยวกูอยู่แถวๆนี้อยู่
เดี๋ยวตัวไปกัน
กำลังดูมันอยู่
เดี๋ยวตัวไปกันผีด้วย
ไม่ใครโดนลากอ๋อ
กูกูเองเออ
เอาตัวไปกันผีเอาตัวไปกันผีแล้วก็ดึงลงมา
รอให้มันออกไปก่อน รอให้มันออกไปก่อน
เอาตัวกันผี
ออกไปก่อนเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยังไงเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยอีกคนนึงมันเป็นแท้งคนนึงมันเป็นแท้ง
ไอ้เหี้ยมันเฝ้าเลยอะ
ก็อีกคนนึงก็ล่อไปไงคนนึงก็ล่อไปอ่ะ
มันเห็นกูมันเห็น
ไปนึงไปนึง
เฮ้ยมันเฝ้าเลยว่ะ
มันมันมันตีมันตีเราทีเดียวตายอยู่พี่เดี๋ยวพี่
ดึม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 
มันเฝ้าเลยว่ะ
เราต้องรอให้ดนตรีมันนี่ก่อนพี่
เฮ้ยชิบหายแล้วช่วยไงดีเนี่ย
พี่ต้องรอให้ดนตรีมานี่ก่อน
กูไป
ไปนึงพี่พี่ต้องรอให้ดนตรีมันมันหาย
มันเฝ้ามันเฝ้า
เออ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 อยู่เอออยู่
ดัง ต้องรอให้ดนตรีของของมันดังอีกครั้งหนึ่งอ่ะ
ไปแทงคนหนึ่งดิไปล่อคนหนึ่งดิ
ล่อคนหนึ่งอ่ะ
เฮ้ย
ไปเอง
มึงก็ล่อ
คุยเอาคุยอ่ะคุยอ่ะคุยคุยอ่ะคุยคุย
มันมีถ้าแม่งมีให้ฮิวที่กลางกูจะทำนะ
มันมันไม่สนอ่ะ
ตึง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 
เอาเลย โอ้
ที่ปั่นไฟที่สองมีไหน
เฮ้ยเฮ้ยเหี้ยเหี้ย
โอ้ยเฮีย
เฮ้ยเหี้ยขั้นสาม
เฮ้ยอยู่ตัดเว้งโอ้แตก
ไอ้เหี้ยวงแตกไอ้เว้ย
เฮ้ยกูขั้นสองแล้ว
กูรู้ เฮ้ยแข็งไว้แข็งไว้เดี๋ยวกูช่วยทีมนะ
อ้าวเฮ้ยไปดิมาเร็วมาเร็วมาเร็วมันสนใจกูอยู่อ้าวเฮียมันกลับไปแล้วอะ
เฮ้ยเฮ้ยยังไงเฮ้ยยังไงเฮ้ย
เฮ้ยมันมันมันเดินมั่วมันเดินมั่ว
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วพ่อมึงอ่ะไปเลย
แข็งไว้
แข็งอยู่
เฮ้ยมันเห็นกูพี่เพื่อนเพื่อน
จะตั้งกันเนี่ย
ไม่รู้กูปั่นไฟเล่น
เพื่อน
แข็งกันเนี่ยแข็งแข็งกันเนี่ยจะตั้งกันเนี่ย
อยู่
เฮ้ยล่อมัน
กูปั่นแล้วแม่งไอ้เหี้ยไม่
ล่อใหม่ใหม่ทีล่อใหม่ที
โอ้ยเป็น
เฮ้ย mayday mayday mayday
เพื่อนข้าขอโทษ
รอ
มันเป็นไร
ก็ดูไม่ดีแล้วตอนนี้
รอให้สามหมดกัน เฮ้ยแทง กูล้มเองกูล้มเอง
กูอีกแล้วกูวิ่งแล้วกู
เอาเวแล้วไง
ไปแล้วไปแล้ววิ่งวิ่ง
วิ่งแล้ว วิ่งอยู่
เฮ้ยวิ่งอยู่วิ่ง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  ค่อยดึงกูไปหลัง
หาพี่นะ
โอ้
เอาเฮียแล้วไง
โอ้ยเฮียแล้วไง
มาฮิวกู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 กัน
ไปไม่ไม่ไม่เอาเฮียเฮีย
สามเลยสัตว์ฮิวฮิว
สามชิบหายสามละ
ฮิวฮิวฮิวกัน
เฮียมันลากกูละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปช่วยเดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วย
ใครล้มวันนี้ใครโดนใครโดนอุ้ม
ไม่รู้เออใครวะ ไอปออะใครวะ
ไอ้กูไอ้กู
อยู่นี่ไม่รู้ใคร
อ๋อ
เฮ้ย
โอเคอ๋อนี่ไง
ช่วยที
ชิบหาย
ก็เราไปช่วยมันโอ้โหมันอยู่แถวๆเนี้ยเออไปได้อยู่กด recover ไว้กด recover ไว้
ชิบหาย เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้กูโดนล่าแน่ เฮ้ยเฮ้ย
ไปหลอกล่อไว้คนหนึ่งดิแทงแทงใส่แทง
เฮ้ยกูอีกแล้ว
เฮ้ยระวัง
ล้มล้มล้ม
เฮ้ยมันไปหาเฮ้ยแป๊บนึง
มาเร็ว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 
โอ้
วิ่ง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 
เพนกัน
กูก่อนกูรีกรุ๊ปเฮ้ย
เพนกันเลย
เพนเพนโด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 นเพนไปเลยเพนไปเลย
เดี๋ยวมาหิวก่อนมาหิวก่อนมาหิวก่อน
แป๊บนึง
มานี่มานี่มานี่กลับมาก่อน
เฮ้ยเพื่อนมันแบกกู
นี่กูอยู่นี่กูอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ตรง
โอ้ยชิบหายโดนลาก
เฮ้ยเฮ้ยกันไว้กันไว้
โอเคดึงโดนลากไปก่อน
ข้างหน้ามึงอ่ะ นี่อยู่นี่อยู่นี่นี่
เฮ้ยโห
โอ้
นี่นี่
หามาเนี่ย
คิวคิวคิว
โอ้ย
อือหือ
วิ่งวิ่ง
วิ่งด่วนโอ้ย
โอ้
โอ้ยเฮียโอ้
โดนแล้ว
กูโดน
เป๋ เป๋เป๋สอง
เฮียไง
ตบ
ไปละ
รอรอรอ มาฮิวก่อนมาฮิวก่อนคนนี้ปั่นไฟอยู่อะ
เป๋สอง
ไปเรื่องทีเดียวกูล้มเลยไอ้เหี้ยถ้ากูโดนอ่ะ
ปั่นไฟเอ้ยฮิวก่อนฮิวฮิวฮิว
เป๋สองแล้วครับ
อย่าพึ่งดิอย่าพึ่งบังไว้นึง
โดนละ
ทีเดียว
ไปฝากลูกเมียครับด้วย
ว้าวดีสัส
เป็นไงบ้างตอนเนี้ยมันเฝ้าอยู่อะ
มาช่วย
เฝ้าอยู่เฝ้าอยู่
หนีก่อนเนี่ยกูว่าต้องหนีก่อนแล้วตอนเนี้ย
ล่อคนนึงอ่ะล่อคนนึงอ่ะเราล่อไม่ได้
หนีไปเลย
ทาง
หิวอะหิว
ทางไม่น่าได้อยู่ไหนอยู่ไหนมานี่มานี่มาหิวก่อนมาหิวก่อน
หิว หิวไว้ก่อนหิวไว้ก่อน
จิบิโก
มาหิวก่อนอยู่ไหนอยู่ไหน
อยู่ข้างหลังเนี่ยข้างหลังอ่ะ
อยู่นี่ กำลังวิ่งไป
หันหลังมาหันหลังมาหันหลังมา เออเออเออเดินมาอีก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 นั่นแหละนั่นแหละ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปช่วยนะเดี๋ยวไปแท้งอ่ะคนหนึ่งเดี๋ยวเราก็ล่างมาเลย ไปยืนตัวกั้นกั้นผีอ่ะข้างหลังกูอ่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวหิวให้
กูดิ้นรนอยู่เออ
ชิบหายแล้วว่ะ
อ้าวตายแล้วตายตายแล้ว
เราต้องหาทางหนีแล้วว่ะพวกเราไปปั่นดีกว่าปะ
หาทางหนีด่วน
ไปปั่นแล้ว
สัตว์
สองเครื่องว่ะ
แก๊ง แก๊งสี่ชาเราหนีแล้วไงเร็วเร็วมานี่มานี่มานี่ตามมาตามมาแก๊ง
<laughs>
แก๊งสี่ชา
สี่ชาไอ้เหี้ย
พวกมึง
แก๊งสี่ชา
มันจะจุกกันเนี่ย
ไปนอนไปนอนในโรงเลยฮะ
นี่นี่ แม่งเจอการจุ๊บกูไปถึงกับหัวร้อนตอนแรกอะระหว่างนั้นน่าจะหาคนไปนั่งไอ้ซ่อมนะ
เออ
โคตรอ่ะ
ก็ดำก็ดำก็ดำไปจุกกันหมดเลยไม่ใช่เหรอ
มันใหญ่ซ่อมนะเว้ย ไม่รู้กูจุ๊บอยู่คนเดียวที่กูเห็นรู้ๆอ่ะกูวิ่งจุ๊บอยู่คนเดียวอ่ะ
ก็แล้วแล้วที่เหลือก็ตามกันไปหมดอ่ะ
เดี๋ยวกูเล่นตัวไอ้ดำด้วย
เฮ้ยประชาคมคอมมิวนิสต์เหมือนเดิมนั่นแหละ
เออเหมือนเดิมเหมือนเดิม
เล่นเล่นเป็นนิก้าเฮีย
นิก้าเดลินิก้า
ตัวดำไอ้สัตว์
เสร็จเสร็จปั๊บก็เดินขายของกันเว้ย
นั่นมันเลดี้กาก้า
ไอ้เหี้ย หาหากันเฮ้ยผีผีตรงตรงนั้นน่ะ
มานี่มานี่
มันมันเดินอยู่มันเดินอยู่มันเดินอยู่
เฮ้ย ของของกูเจอประตูหนีแล้วเว้ยกูเจอประตูหนีแล้ว
อ้าวควายไป
มันเดินอยู่ มันไม่เห็นกูด้วยนะโคตร
มานี่เร็วมานี่มานี่อยู่นี่ กูเจอทางออกหนีสำหรับกูแล้ว
อ๋อ ถ้าไอ้ท่อน้ำใช่ไหม
อ่าฮะ
ปั่นเครื่องก่อนเดียว
ปัดเครื่องก่อนนะ
ตรงหน้าเครื่องหน้าประตูอยู่ปะปั่นแล้ว
มานี่มานี่
เครื่องไหนไม่ได้ปั่นวะกูกูเกลียดไมเคิลยิบหายเลย
ไมเคิลไมเยอร์
เฮ้ยไอ้เหี้ย
ลบหาที่ลบกันเลยสัตว์
แล้วโอ้เรามาวิ่งกูกันเนี่ยนะ
ระยะของกู ผีไม่หนีมาไอ้สัตว์ หากูไม่เจออีกหากูไม่เจอ ผีขี้ตีนหน่อยเหี้ยเฮ้ยเจอเครื่องแล้วเจอเครื่องแล้วตรงบ้านที่วิ่งหนีผีเมื่อกี้ เดี๋ยวหลบก่อนหลบก่อนผีมันเดินไปแล้วผีเดินไปแล้ว
มันไล่กูอยู่มันไล่กูอยู่
กูปั่นเครื่องนี้ก่อน
ปั่นเลย
เดี๋ยวแม่
ผีขี้หีไว้สัตว์
เหี้ยลิ้นว่ะ
อย่าลงทีสัตว์ผีมันรู้
ถ้า perk มันดีมันก็รู้อ่ะ
มาแล้ว มาแล้วมาแล้วไอ้เหี้ยนั่นน่าไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
อยู่ที่ปาก
มันเห็น
ตึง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 กูปั่นต่อไอ้เหี้ย
มันไม่เห็นกูจริงดิ
กูปั่นต่อไอ้สัตว์
เฮ้ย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 
ไอ้เหี้ยอยู่คุย
ดูมันล่อ
คุยวะล่ะคุยวะล่ะคุยวะล่ะ
โอ้ฟันพลาดด้วย
คุยวะ คุยวะล่ะ
เขาเรียกว่าฝันยิบ
<laughs>
ยิบนั่นละมือ
โอ้ยไอ้เหี้ยอย่า แน่แน่เลย ย่องย่องย่องไอ้เหี้ยย่องย่องย่อง
ย่องเบา
อยู่ไหนวะคุณเอาผีหาย ไปปั่นไปปั่นเครื่องเดิม
ปั่นเครื่องเดิมปั่นเครื่องเดิม
ย่องไปย่องไปอย่าวิ่งเดี๋ยวผีได้ยินเฮ้ยผีเห็นรอยรอยส้นตีนนี่
อ่า
ตามันดีที่ผายคุย ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง เหี้ย กูกลัวไอ้สัตว์ เครื่องนี้เป็นของกูแล้ว
เดินย่องเอานะเว้ยเดินย่องเอานะ ช่วยกันโอเค
ช่วยๆกัน
ช่วยกัน
ปั่นกลัวเปิร์กปั่นเร็วมาเหี้ย
อ๋อ เออเร็วจริง มึงตัวเวลอะไรวะ
โอ้ยตูมตูมตูม
หลบก่อนหลบแถวนี้เนี่ย เพราะอยู่ตรงนี้โคตรเนียนเนี่ย ที่กูอะตรงนี้ตรงนี้โคตรเนียน ชาตินี้หากูไม่เจอ
มาละ
ดูดิดูดิ
เอ๊ะมันมองเห็นมึงแล้วน่ะ
กูมีสเต็ปกู
โอ้
มันไม่เห็นมึงอ่ะ
นี่ไง step นี่เรา step
วิ่งมาเน่วิ่งมาเน่
จีสัตว์ใครเลยอ่ะ เฮ้ยคุยคุยวะล่ะ
เออเตรียมกาเลยไอ้เหี้ย
อ้าว
ไอ้เหี้ย
ไม่เป็นไรเพื่อนปอนเดี๋ยวปล่อยให้หนีรอดนะเพื่อน
ปอนชิบหายแล้วปอน
วันนี้เพื่อนปอนเดี๋ยวเราขอไปตรงจุดหนีก่อนนะเพื่อน
ดีแล้วกัน
โอ้โหไอ้นี่ไอ้นี่แม่งไม่ช่วยเพื่อนเลยรู้เลยว่าเพื่อนต้องตาย
ไอ้เหี้ยมันดิ้นยากวะ เฮ้ยนิดเดียว
อะไรนะเพื่อน
จะหลุดแล้วโอ้ย
ปอนรอด
ไม่รอด
เพื่อนไม่ต้องกดไม่ต้องกดเพื่อนไม่ต้องกด ดิ้นดิ้นเพื่อนดิ้น ดิ้นเพื่อน
จะรู้จะรู้
เพื่อนดิ้น เออดิ้นดิ้นให้ได้เพื่อนขอให้สู้สู้สู้ๆเพื่อนข้ารู้ทำนะข้ารู้นายทำได้ข้าดูเจ้าอยู่
อันนี้ มึงกลับกลับไปที่มึงไปเลย
โอเคเพื่อน ปล่อยปล่อยเลย
แบบเปิดแป๊บ
เพื่อนปล่อย ปล่อยเพื่อนปล่อยเอออย่าฝืนเรารู้ว่านายไม่ค่อยไหวอย่าฝืนเพื่อน แล้วตอนนี้ก็ถึงตามเพื่อนอะไรสัก
ไอ้เหี้ยนี่แม่งลอกคนเดียว
เจอกันในตัด
โอ้โหไอ้เหี้ย
มันถึงตาที่กูต้องหนีแล้วไงล่ะเพื่อน
อือหือ
เอาแล้วไงล่ะเพื่อน
ไอสัตว์แรงขึ้นด้วยนะ